เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราต้องใช้ไฟ LED ที่มันมีวัตต์สูงๆในการถ่ายงานถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ ก่อนไปดูรีวิวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนต้องรู้กันเลยนะครับกำลังไฟยิ่งสูงยิ่งทำงานง่ายครับลองคิดเล่นๆดูนะครับถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายงานในที่ที่แสงน้อยเราก็ต้องหาไฟมาหยอดเพิ่มถูกไหมครับแล้วไฟ LED ที่ใช้เนี่ยก็กำลังไฟน้อยลงมาอีกทำให้เราต้องไปเพิ่มค่า ISO ครับโดยเฉพาะคนใช้ไฟ Log นะครับยิ่ง ISO ยิ่งสูงยิ่งเกิด noise เยอะเนี่ยยิ่งทำให้ไป grading สียากขึ้นไปอีกครับสิ่งสำคัญต่อมาต้องรู้ก็คือเวลาที่เราต้องการจะถ่ายคลิปออกมาแล้วให้แสงมันเนียนมันนุ่มเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ตัวกระจายแสงขนาดใหญ่ครับซึ่งพอเราใช้ตัวกระจายแสงขนาดใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแสงก็จะ drop ลงหรือว่ามืดลงนั่นเองครับดังนั้นการเลือกใช้ไฟที่มีกำลังไฟสูงแต่แรกเนี่ยจะทำให้เราทำงานง่ายยิ่งขึ้นหลายอย่างมากเลยครับสรุปก็คือถ้าเกิดใช้แสงขนาดใหญ่ไฟก็จะมืดก็จะ drop ลงแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้กำลังไฟวัตต์ต่ำๆลงไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งมืดยิ่ง drop ลงครับส่วนถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวกระจายแสงขนาดเล็กเนี่ยแสงก็จะแข็งไม่นุ่มนั่นเองครับดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงควรใช้ไฟที่มีกำลังสูงแต่แรกในการถ่ายคลิปครับซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Ulanzi ก็ได้ทำไฟ 40 วัตต์ออกมานะครับก็คือไฟ L023 กับ L024 นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าไฟตัวนี้มันกำลังไฟเบาเกินไปครับตอนนี้ Ulanzi ก็เลยออกตัวใหม่มาชื่อรุ่นว่า Ulanzi ML100Bi แล้วก็ Ulanzi ML100RGB ครับ และนี่คือตัว Ulanzi ML100Bi นะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์การทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีกำลังไฟถึง 100 วัตต์ครับและที่สำคัญคือมีแบตเตอรี่ในตัวพกพาง่ายตามคอนเซปต์ Ulanzi ครับเพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอาไฟประเภทนี้เนี่ยไปถ่ายงานถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปนอกสถานที่ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กให้มันยุ่งยากครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ bicolor นะก็จะมี2สีคือแสงขาวกับแสงเหลืองนะครับสเปคคร่าวๆตัวนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 992 กรัมนะครับในส่วนของอุณหภูมิสีเนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินจนถึง 6,500 เคลวินนะครับและมีค่า CRI หรือว่าความเที่ยงตรงสีเนี่ยอยู่ที่ 95 บวกครับถือว่าแม่นยำมากครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเราถ่าย product อะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสีครับสีสันถ่ายทอดมาตรงแน่นอนครับในเซตที่ให้มาในกล่องจะมีแค่นี้ครับก็คือมีตัวไฟแบบนี้มีตัวโคมแล้วก็มีตัว diffuser กระจายแสงตัวนี้นะครับในส่วนของวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติก PC หมดเลยนะครับด้านข้างจะปิดทึบแบบนี้นะครับมีสกรีนลายตัวหนังสือแบบนี้นะครับนี่ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับด้านบนจะมีตัวปลดล็อกตัวกระจายแสงแบบนี้นะครับเป็นแบบ Mini Bowen นะครับก็ดึงลงมาแล้วก็หมุนออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับตัวระบายอากาศมันจะอยู่ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ครับ ส่วนตัวด้านหน้าไฟเนี่ยจะมีกระจกครอบเอาไว้เพื่อกันแมลงเข้าไปโดนตัว LED นะครับทำให้ไฟเราเกิดความเสียหายนะครับทีนี้มาดูด้านหลังนะครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดสวิตช์นะครับพอเราเปิดปั๊บเนี่ยเราต้องหมุนตัวนี้นะครับ นี่เพื่อปลดล็อกก่อนนะครับอุณหภูมิไฟสามารถปรับได้แต่ 2,700 เคลวินจนถึง 6,500 เคลวินแบบนี้นะครับ ปุ่มขวามือเป็นปุ่มปรับกำลังไฟครับ รุ่นนี้พอเป็นไฟ100 วัตต์นะบอกเลยว่ามันโอ้โหมันสว่างมากจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างจะเหมาะกับการใช้งานมืออาชีพนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้งหัวกลมและก็แบบ Type C นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าการชาร์จเนี่ยแนะนำให้เป็นกำลังไฟสัก 28 โวลต์ 5 แอมป์ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้สาย PD ชาร์จเนี่ยแนะนำเป็นตัว 130-140 วัตต์ขึ้นไปนะครับ และในส่วนของพัดลมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดเปอร์เซ็นต์เกิน 30% เนี่ยพัดลมจะทำงานครับซึ่งพัดลมค่อนข้างจะมีเสียงดังเหมือนกันนะนี่คือเสียงพัดลมครับเนี่ย ค่อนข้างมีเสียงอยู่นะครับแต่เวลาใช้งานจริงเนี่ยเวลาเราอัดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากเราใช้ไมโครโฟนเนี่ยไอ้พวกเสียงพัดลมพวกนี้มันก็จะไม่เข้าไปในไมโครโฟนนั่นเองครับด้านล่างก็จะมีเกลียว1:4สามารถจะหมุนใช้งานขาตั้งกล้องได้ทุกรุ่นนะครับทีนี้ส่วนการใช้งานจริงเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงครับ
และนี่คือไฟ Ulanzi ML100Bi นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองใช้ขาตั้งแล้วก็อุปกรณ์ตัวกระจายแสง Octa DS60 ให้ดูนะครับเป็นยังไงนะ พี่เล้งจะเริ่มต้นใช้ขาตั้งตัว Ulanzi AT05 ตัวนี้นะครับ ซึ่งวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้วิธีการก็ปลดล็อกด้านล่างตัวนี้ครับ เนี่ยแค่นี้ก็สามารถกางขาก็ใช้งานได้แล้วครับ นะความยาวก่อนกางจะอยู่ที่ประมาณ 48 เซนแบบนี้นะครับพี่ก็จะกางแบบนี้นะ แล้วก็สามารถจะหมุนเนี่ยเพื่อทำการยืดให้มันสูงขึ้นแบบนี้ครับ ก่อนหน้านี้พี่เล้งใช้ตัว AT01 ก็ประทับใจนะ เพราะว่ามันปลดล็อกเร็วมากนะครับเนี่ยปุ๊บเห็นไหมง่ายทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็เอาไฟตัวนี้มาใส่กับตัวขาตั้งตัวนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมียางตัวนี้อยู่นะ พี่เล้งก็เอายางออกนะครับ ก็สามารถหมุนแบบนี้ได้เลยครับเนี่ยหมุนขาแบบนี้มันจะปลอดภัยกับไฟมากกว่าที่หมุนไฟนะเดี๋ยวไฟมันหลุดมือนะครับแค่นี้เองครับเราสามารถปรับระดับนะเนี่ยความสูงความต่ำตามต้องการได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นตัวกระจายแสง DS60 นะมาดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในจะมีตัวกระจายแสง 2 เบอร์ มันจะเขียนว่า High Intensity Diffuser นะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า 2.5 นะครับ กับอีกตัวนึงเนี่ยจะเขียนว่า 1.5 นะ ตัว 2.5 เนี่ยผ้ามันจะหนากว่า เพราะฉะนั้นคือแสงมันจะนุ่มกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เล้งจะลองใช้ตัว 1.5 ให้ดูแล้วกันนะครับ และนี่เป็นตัว Octa ซึ่งจะมี grid ตัวนี้แถมมาด้วยนะครับ grid เนี่ยเป็นตัวควบคุม control แสงให้แสงมันแคบลงนะครับ ในบางกรณีที่เราใช้งานแล้วรู้สึกว่าแสงมันกว้างไปเนี่ย เราใช้ grid ตัวนี้แหละแปะตรงด้านหน้าของไฟนะ ซึ่งตัวนี้พี่เล้งบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากนะครับเนี่ย แค่เราปลดล็อกใช่ป่ะ แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาครับ เนี่ย เสร็จแล้วครับ กางแค่นี้เองครับ วิธีการปลดล็อกก็ดึงสลักตัวนี้ เนี่ยแค่นี้เองครับ คือบอกเลยว่า Ulanzi ออกแบบมาง่ายมากในการใช้งานจริงตัวนี้นะ เนี่ยดึงขึ้นมาแล้วก็ล็อก แค่นี้จริงๆครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับตัวกระจายแสงนะพี่เล้งจะแปะให้เหลือขอบดำแบบนี้ครับ เวลาที่เราใส่ grid ลงไปเนี่ยมันจะได้มีพื้นที่ในการแปะตัวตีนตุ๊กแกของตัว grid นะแบบนี้รอบนะครับ แค่นี้ครับทีนี้ลำพังตัวขาเนี่ยมันจะปรับได้แค่ความสูงความต่ำนะครับ ซึ่งไม่สามารถปรับเอียงก้มเงยได้นะครับ พี่เล้งก็เลยไปเอาตัว Ulanzi LA03 ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ มันเป็นตัวหัวจับสำหรับไฟโดยตรงนะครับ ก็จะมาใช้งานร่วมกัน พี่จะหมุนไฟตัวนี้ออกมาก่อนปึ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นพี่จะเอาตัวนี้ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ แล้วเขาขันลงไปครับ นี่ ถ้ากับว่าตอนนี้เราสามารถปรับความสูงความต่ำแล้วก็ปรับกดองศาก้มเงยของไฟได้หมดแล้วนะครับอ่ะที่มาดูว่าไฟที่ใช้ตัวโคมกับตัวกระจายแสงเขาแถมมาให้เนี่ยลักษณะแสงเป็นยังไงไปดูกันครับอ่ะพี่เล้งเปิดสวิตช์นะปึ๊บและนี่ก็เป็นแสงที่เกิดขึ้นจากการใช้โคมกับตัวกระจายแสงสีขาวนะครับอ่ะถ้าเกิดพี่เล้งถอดตัวกระจายแสงสีขาวออกเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บ นี่ฮะ แสงมันจะแข็งมากตอนนี้บอกเลยว่าแสบตามากนะตอนนี้เปิดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ตอนนี้เปิดแค่ 29% นะครับบอกเลยว่าแสบตามากนะทีนี้พอใส่ตัวกระจายแสงสีขาวแบบนี้เข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับว่าแสงมันจะดู soft ลงครับมันจะไม่แข็งเหมือนอาการที่ยิงผ่านโคมตรงๆไม่มีตัวกระจายแสงนะทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดพี่เล้งใช้ตัว Octa DS60 เนี่ยเป็นยังไง แสงสวยกว่าเดิมเยอะมากเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้ตัวกระจายแสงแบบนี้เนี่ยแสงมันจะนุ่มแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่เล้งขอปรับองศาไฟให้สูงขึ้นหน่อยนะ บิด แล้วยืดขึ้นอีกข้อนึงแล้วก็หมุนปุ๊บ เห็นไหมนี่แค่นี้เองครับนี่คือแสงที่เกิดขึ้นจากการใช้ Octa ครับแสงสวยเลยเห็นไหมแสงมันจะดู soft มีมิติมากขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับนี่สวยงามนะ ทีนี้วิธีการดูว่าแสงนุ่มแสงแข็งดูยังไงนะครับให้ดูจากเงานะครับอย่างเงาตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเงาพี่เนี่ยมันจะ fade แบบนี้เห็นไหมมันจะดูจางๆขอบมันจะไม่ชัดแบบนี้เรียกว่าแสงนุ่มนะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างตอนแรกที่เล้งมีการยิงไฟผ่านโคมโดยตรงไม่มีการผ่านตัวกระจายแสงใดๆเลยเนี่ยจะเห็นว่าแสงแข็งมากเงาเนี่ยจะคมไม่มีการเฟดขอบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแสงนุ่มนะโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าใส่กริดเข้าไปเป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้พี่ใส่กริดเรียบร้อยนะครับลองดูแสงที่เกิดขึ้นนะครับจะเห็นว่าขอบภาพเนี่ยมันเริ่มมืดเห็นไหมเพราะว่าตัวกริดเนี่ยมันเป็นตัวบีบแสงนะครับทำให้แสงเนี่ยกระจายตัวน้อยลงเพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นไหมครับว่าขอบภาพจะเริ่มมืดนะตัวพี่เล้งเองเนี่ยก็จะดูแบบมีความเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องของการเลือกใช้ตัวกระจายแสงแต่ละประเภทเนี่ยมันจะสามารถกำหนดอารมณ์ของงานของเราหรือว่าภาพถ่ายหรือคลิปของเราเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ขอเอากริดออกก่อนนะครับนี่พวกผู้ชายนะครับส่วนมากเราอาจจะติดกริดที่ดูเท่ขึ้นเข้มขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยชอบครับผู้หญิงเนี่ยชอบแสงสไตล์นี้ครับนี่เห็นไหมจะชอบสไตล์แบบเคลียร์ๆแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นตัว AT05 เนี่ยยังสามารถใช้งานร่วมกับตัวล้อเลื่อน AT02 แบบนี้ได้ครับเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะเข็นลากไปไหนมาไหนทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเวลาถ่ายงานจริงก็สามารถเลื่อนจากไฟได้ง่ายขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่ครับ เพราะฉะนั้นเซตนี้คือเซตที่พี่เล้งใช้งานร่วมกัน 5 ตัวนะครับ จะมีไฟ Ulanzi ML100Bi มีตัวกระจายแสง Octa DS60 มีตัวหัวจับไฟตัวนี้ LA03 นะครับ แล้วก็ตัวขาเนี่ย AT05 แล้วก็ตัวล้อเลื่อน AT02 ครับ นี่คือ 5 ตัวรวมกันในเซตนี้ครับ ที่มาดูการจับคู่ระหว่างตัวไฟตัวนี้กับ Octa แล้วก็ตัวขา T270 เป็นยังไง ไปดูกันครับ ตัวนี้คือขาตั้ง Ulanzi T270 นะครับ ตัวนี้ก็ที่รหัส 270 เนี่ยตรงตัวเลยคือมันสามารถยืดได้สูงสุดถึง2เมตร70 เซนนะครับ สูงมากนะ เดี๋ยวดูว่ามันสูงแค่ไหนพี่เล้งกางให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตัวขาจะปรับแกนได้ 1 ระดับแบบนี้ครับ รุ่นนี้ตัวล็อกจะเป็นแบบคลิปล็อกแบบนี้นะครับ พี่เล้งก็ปลดทีเดียวเลยเนี่ย4อันนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปเลยครับ โอ้โห แค่นี้ก็ติดเพดานแล้วครับ พี่เล้งให้ดูนะครับว่ามันติดแค่ไหนนะ ลองดูนะ พี่เล้งก็มีการยืดขาด้านล่างสุดด้วยนะครับ1ระดับนะครับแล้วส่วนด้านบนเนี่ย ตอนนี้คือติดเพดานนะครับ แล้วมันยังเหลือข้ออีกนิดนึงนะ เนี่ยมันยังเหลือข้อตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดต้องการขาไฟสูงนะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง6กิโลกรัมเนี่ย ตัวนี้แนะนำจริงๆครับ เดี๋ยวไม่จะเอาไฟนะครับมาลองใส่กับขาตัวนี้ดูนะครับเนี่ยครับพี่เลี้ยงก็เอาตัวหัวจับนะครับของ LA03 เนี่ยมาใส่ใช้งานร่วมกันนะครับ สามารถที่จะก้มหรือว่าเงยแบบนี้ได้เห็นไหมทำงานง่ายยิ่งขึ้นครับ ส่วนเซตนี้จะมีแค่ 4 อย่างก็คือมีไฟ Ulanzi ML100Bi มีตัวกระจายแสง Octa DS60 แล้วก็มีตัว Ulanzi LA03 ที่เป็นหัวจับไฟ และก็ขาของมันคือ Ulanzi T270 ครับ ทีนี้ขาตั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยใช้ตัวไหนดีนะครับ พี่เล้งก็ให้แนวทางว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะยืดขาไฟสูงแบบ 2 เมตรกว่าขึ้นไปอย่างเงี้ยใช้งานสูงนะครับ แนะนำเป็นตัว T270 ตัวนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ต้องการที่จะปรับองศาระดับเร็วๆนะครับแบบนี้นะก็แนะนำเป็นตัว Ulanzi AT05 ตัวนี้ครับมันก็สามารถปรับระดับได้เร็วนะครับยิ่งถ้าเกิดใช้ตัวล้อเลื่อน AT02 เนี่ยก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นครับแต่ว่าต้องบอกว่าเหมาะกับการทำงานในพื้นเรียบๆนะในสตูดิโอนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานนอกสถานที่เนี่ยก็อาจจะต้องแยกออกมาครับใช้เฉพาะตัว AT05 ตัวเนี้ยอย่างเดียวนะและอย่างที่บอกไปนะครับข้อดีของการใช้กำลังไฟสูงคือเราสามารถทำให้แสงมันนุ่มมากขึ้นโดยการใช้ตัวกระจายแสงที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับเพราะถ้าเกิดเราใช้ตัวกระจายแสงยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับไฟจะยิ่ง drop ลงแต่ตอนนี้พี่เล้งเปิดแค่ 30% นะบอกเลยว่าสว่างมากถ้าเกิด 100% จะสว่างขนาดไหนลองดูนะครับ นี่คือพี่เล้งเปิด 100% แล้วนะครับจะเห็นว่ามันสว่างมากนะเพราะฉะนั้นคือพอเราใช้กำลังไฟเยอะนะครับเราสามารถทำให้แสงนุ่มด้วยการเพิ่มขนาดของตัวกระจายแสงโดยที่แสงเนี่ยมันจะไม่ drop ไม่มืดเกินไปนั่นเองครับและนี่คือข้อดีของการใช้ไฟที่มีกำลังไฟสูงๆแบบนี้เป็นต้นครับและตัวนี้ยังปรับเป็นแสงเหลือง 2,700 เคลวินหรือว่าเป็นแสงขาว 6,500 เคลวินสามารถเลือกปรับอุณหภูมิสีได้ตามต้องการเลยครับ ส่วนตัวไฟตัวนี้ต้องบอกให้นิดนะครับว่าในตัวกล่องเนี่ยไม่ได้แถมตัวอะแดปเตอร์ไฟมาด้วยนะครับเพื่อนๆต้องสั่งซื้อแยกนะครับและนี่คือไฟ Ulanzi ML100Bi แล้วก็เซตของมันทั้งหมดครับ
ดูรีวิวแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่เล้งด้วยนะครับและส่วนอุปกรณ์ไฟทั้งหมดเนี่ยพี่เล้งก็แปะลิงก์ด้านล่างให้เช่นกันครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าใครซื้อสินค้าผ่าน ulanzithailand.com อย่าลืมใส่โค้ด LENGPHOTO ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดอีก 10% ครับและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือพี่เล้งเนี่ยยังเป็นช่างภาพอาชีพยังรับถ่ายภาพแล้วก็สอนถ่ายภาพอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเรียกใช้งานได้เสมอนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ